แปลงเลย
ชมการตัดทุเรียนนะครับ ต้นก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบปีนะครับ
เฮ้ยลูกล่างมาด้วย
จากข้างบนนะครับ
เฮ้ยแฟง ยังไงตัดเอง เฮ้ยเห็นได้เฮ้ย
เดี๋ยวสิ
เห็นได้วะ
คอยฟังเสียง
เด้อ
เอา
พลาดมานี่ฮาเลย
เฮ้ย
ฮาเลยนะเพื่อนนะ
เอาเหมือนเดิม
เอา
เอา
อะไรเนี่ย
ฮะ
เอาให้ดีสิ นี่นี่นี่
เอา
ไหน โอ้ย
ได้แล้วคนละ
ฮะ
เอา
จับเด้อ โอ้ย
เรื่องมือนี่สิ
ตัดเลยก็ได้ตี
เรื่องข้อมือเนี่ย
เอา
ก่อยเด้อเลย
เพิดในพี่เพิด
ไหน
เอากิ้งนี่ก็เลย
สิบห้าแล้ว ดูได้
หนึ่งนะ
เอา
ว่าไรบื้อ
มาพี่หมูโอ้ย
เบิ้ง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 เสียวไปตัดน้ำแล้วซะ
ต้นสูงมากนะครับ ประมาณ สามสิบ เมตร
ได้โอ้ยได้ค่าแรงเจ้าสิบเรืออยู่เลยวันนี้ ได้เยอะแหละ ยายาเศร้า
เน่านอนอ่อนตึงเอาหมดครับ
เอาไปไหมเบอร์ตึงเอาไปหน่อย
โอ้ยูทูบเบอร์เนาะ
ตัดเรียนมันเดียว
เอาไหลไหลที่ไหลไหล
ไกลๆเลยไกลๆเลย
เอาเน้น
ดู
เดี๋ยวเนาะท่องก่อน
ดูการตัดทุเรียนแบบเน้นๆขั้นตอนการรับ
เอา เดี๋ยว
อืม
ๆโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ของจริงครับอย่างนี้
เริ่มเตะตีวะ
เอา
โอ้
เบียร์ไผ่ว่า
โอ้ยข่วงเอ้ยมึงข่วงเดี๋ยวมึงมารับแม่ ตื่นเต้น
ก็ดันก็ดัน
อ๋อ ตะขอดิเอา
อื้อหือ
ซอย
อ๋อ
เอา นี่ดูตกเลย
ต้องยอมนะครับ
ลูกแง่เจ้าไม่ต้องญาติไปไอ้ดำบอก อีกเยอะ
ตรงเลย
ตรงนี้นะ
จบนะขอลงนะ
อะไรนะครับยอดหมดเป๊ะเลยนะครับ
เอาตรงเลย
โอ้โหพี่บดเลย กินแห้งอะไรทั้งดังมึงอ่ะ แม่พู
ได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ตัดเลยนุ่น ตัดโลก
เอา
บอหรอก จะ
เอา
เดี๋ยว
เอา
เอา
เอาเอาจ้ะ โอ้ยอายเขาดิ
เอาแบบกระดุมเนี่ย
ดังกว่านี้มีไหม
ยัง
เอาตรงเลย ตรงเลยตี
ตัดในกว่าซีก็ลุก
เอา
ได้เจ้า
สวย
เอา
ฮะ
ท่านเป็นยาไปซอยละ
เฮ้ย
เอา
เอา
คนเอากัน
ดึงเนี่ยมาหาโตเลยเว้ย แรงนะ ลบดู ไปซ้ายดึงมาหาโตได้ โอ้โห
อย่างเซียนครับ
อย่างเซียน
มา
ไว้ไปอาย
เบ้าลูกนี้เบ้า เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออเมื่อกี้นะ เอาตรงเลยก็
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ตามติดชีวิตคนรับทุเรียนนะครับ อ่า
ฮะ เฮ้ยต่อยเลยก็ได้เจ๊ตรงเลย ตรงเลย
พูดไทยสิน้องๆพูดไทยสิน้องๆสวัสดีครับ
อ๋อ ขอโทษครับ ตรงเลยครับผมตรงเลยครับ เออ
เอา
ไหน แปลงหน่อยเว้ย
แดงบ่ได้ติจริง
เอาเลย
เอา
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
เอา
เอาเลย
สวยงาม
ดังเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอา
ไม่มีพลาด อืม
โอ้ย ตรงเลยครับผมตรงเลย
เอาเอา
<laughs>
เหลืออีก
มีอีกเยอะ
ไม่ถึงสิบลูก
โอ้
เดี๋ยว เอา
โอ้
อยู่ไหน เอา เอา
เอา
เดี๋ยว เอามา
เอา
เขาเขาโพสต์ลงเพจปุ๊บเอาเก็บไม่เต็มที่อยู่
เอา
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 ระวังเตะทุเรียน
เอา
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 เอาเลย เอา
เป๊ะ
บนหัว
ซอยลูกใต้ก่อนน่ะอย่าเพิ่งทิ้ง
ไหนอ่ะ
เหลืออีกลูกนึงน่ะ
บนหัวนะเออนู่น
โอ้ยปล่อยเถอะ ปล่อยกระลอกกัดว่า
ไว้กินเนาะ
เน้นๆเนียนๆครับ แบบใกล้ชิดเน้นๆเนียนๆ
เอา
อืม
คนไหนทำสวนจ้างผมได้นะครับ จ้างไปรับได้นะครับ